สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ข้าวจี่อิหยังวะกันนะจ๊ะทุกคน ก่อนพี่ๆจะไปชมคลิปความวุ่นวายของตระกูลข้าว พี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ
พี่แผนกำลังพิสูจน์น้องต้นข้าวนะครับ
พี่ขุนแผนกับอาต้นข้าวอายุห่างกันแค่เดือนนะครับ พี่ขุนแผนกับน้องข้าวจี่ก็จะเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงนิดนึงนะครับ จะตื่นสถานที่นิดนึงครับ ตื่นคนเยอะด้วยนะครับ พี่ๆช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะว่าข้าวไหนดีสุดและวุ่นวายสุดๆครับ พี่ข้าวจี่เขากำลังสำรวจทุ่งลาเวนเดอร์ในฝันของเขาอยู่นะครับพี่ๆอาต้นข้าวขอเข้ามาสำรวจกับน้องข้าวจี่ด้วยนะครับ จะจำหลานๆได้หรือเปล่าไม่รู้ นี่เป็นการลงสระครั้งที่สองของพี่ขุนแผนกับน้องข้าวจี่นะครับ
แผน แผน
การว่ายน้ำของข้าวจี่ก็จะดีขึ้นนิดนึง ไม่ตีน้ำแล้วนะครับ แต่จะเหนื่อยไวนิดนึง
กลัวกลัว ตัวไหนเป็นตัวไหนพี่ๆแยกออกกันหรือเปล่าคะ ตัวนี้ข้าวจี่นะคะ
พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายครับ